อันนี้เป็นเครื่องสำอางโบราณ มันเก่ามากจนเราคิดว่า เฮ้ย ทำไม มันน่าจะเลิกขายไปแล้วนะ แต่มันก็ยังขายอยู่ เครื่องสำอางโบราณ เป็นเครื่องสำอางโบราณที่ เรากลับมาใช้ เป็นเครื่องสำอางโบราณที่แบบ 30 ไอ้กวนอิมเนี่ยนะ เนี่ยคือแพ็กเกจของมันกวนอิม อันเนี้ยรุ่น เราคิดว่ามันน่าจะอายุประมาณ 80-90 ปีอ่ะ เป็นคือครีมกวนอิมเนี่ยมีการผลิตแล้วก็จำหน่ายมา เราคิดว่าน่าจะประมาณ อาจจะเป็น100 ปีก็ได้นะ เราไม่รู้ว่ากวนอิมมันถือกำเนิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ เราไม่แน่ใจ แต่ว่าคือเท่าที่เราทราบน่ะ เท่าที่เราทราบนะ ครีมกวนอิมเนี่ย ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นสงครามโลกอ่ะ แล้วก็คนที่ใช้นี่ก็คืออาจจะตายไปแล้ว แล้วก็มาเกิดใหม่แล้วก็ใช้อีก มันจะเหมือนแป้งน้ำแฮปปี้อ่ะ แป้งน้ำแฮปปี้ก็เป็นสินค้ารุ่นสงครามโลก ครั้งที่1ครั้งที่2ครีมกวนอิมเนี่ยนะ มันก็เป็นสินค้ารุ่นสงครามโลกนะ แล้วมันใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยนะ ไอ้ครีมกวนอิมเนี่ย มันใช้รองพื้นแต่งหน้าได้ ใช้รองพื้นแต่งหน้า ใช้ทารักแร้ ทาข้อศอก ทารักแร้ดำ ทาข้อศอกดำ ง่ามก้นง่ามขาเนี่ย ใช้ทาหน้า ใช้กันแดด ใช้ทาหน้าเนี่ย คือมันเป็นของโบราณมากอะเนี่ยของ คือเราเห็นมันมาตั้งแต่จำความได้อะ คือเราเห็นครีมกวนอิมมานะ คือเราเห็นครีมกวนอิมมาตั้งแต่เราจำความได้อะ มันน่าจะมีอายุมากกว่า80 ปีอะแต่เราไม่แน่ใจมันอายุเท่าไหร่ ส่วนตัวเนี้ย คือเราก็แปลกใจที่ว่ามันยังทำขายอยู่อะ ของคาเวีย มันน่าจะอายุประมาณ เราคิดว่ามันน่าจะผลิตมาได้ประมาณ30 ปีแล้วนะ มีการผลิตหลายครั้งอะ ส่วนใหญ่คนที่จะซื้อใช้อะก็จะเป็นพวกเด็กม.ต้นอะ มันเป็นลิปมันนั่นแหละ มันก็คือลิปมันอะที่ มีสีชมพู มันเป็นลิปมันที่มีสีชมพูอ่อนๆ พอทาปากไปแล้วเนี่ย ปากจะเป็นสีชมพูอ่อนๆอะ ก็คือพวกเด็กม.ต้นน่ะจะชอบใช้อ่ะ พวกเด็กม.ต้นนะจะชอบใช้ เราก็เห็นมันขายมาตั้งนาน มันน่าจะอายุประมาณ30 ปีได้แล้วนะ ส่วนตัวเนี้ยมันเป็น ของโบราณเหมือนกัน ใช้มันเป็นของโบราณที่ราคาแพงกว่ากวนอิมอ่ะ คือกวนอิมเนี่ยนะ กวนอิมเนี่ยมันจะราคาประมาณเมื่อก่อนนะมันขาย10 บาท เมื่อก่อนนะขาย10 บาท ตอนนี้มันขายอยู่เท่าไหร่อ่ะ ตลับละ12 บาท13 บาทมั้ง คือตอนนี้มันน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณ12-13 บาทอ่ะ ไม่เกิน15อันนี้ราคาประมาณ70 บาท อันนี้70 บาท อันนี้12 บาท ตัวนี้ใช้เหมือนกวนอิมคือใช้รองพื้นแต่งหน้า เรากำลังมองอยู่ว่า คืออย่างนี้นะ เมื่อก่อนเราไม่เป็น เมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนเราไม่เป็นกระเลยนะ เราพูดตรงๆ ทั้งที่เราก็ใช้เครื่องสำอางราคาถูกอะ ตัวนี้มันก็เป็นเครื่องสำอางราคาถูกนะ เป็นเครื่องสำอางราคาถูกมาก แล้วก็ แต่งหน้าออกมานี่สวยมากอะ จริงๆ สีเนื้อเนี่ย มันเป็นเครื่องสำอางราคาถูกมาก ดูจากตลับนะ ไม่มีกระจกให้ด้วยอ่ะ มันเป็นเครื่องสำอางที่ราคาถูกมาก ตลับละ20 บาท ไม่มีกระจกให้แล้วก็ไม่มีตัวนี้ให้ ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยต้องซื้อเอง มันราคา20 บาทนะ แต่ปริมาณมันเยอะนะ เนี่ย ปริมาณที่มันใช้อ่ะ สามารถใช้ได้เป็นเดือนอ่ะ มันปริมาณเนี่ยมันให้ตั้ง15 กรัม แล้วมันก็ผลิตขายมาตั้งนานแล้วนะ ตัวเนี้ย ใช้ดีนะ ทาหน้าแบบเนียนแบบสวยเลยอ่ะ บริษัทที่ผลิตเนี่ยนะ มันเป็นบริษัท เป็นบริษัทข้ามชาติอ่ะ มันเป็นบริษัทซันโถซื่อฉีเฟินคอสเมติกประเทศจีนอ่ะ ฉีซิงอะไรเนี่ย แล้วก็ สินค้าโบราณโบราณ สินค้าโบราณโบราณที่เราใช้ เราก็ว่ามันใช้ดีนะ อันที่จริงอ่ะ สินค้าโบราณโบราณอ่ะ ที่เราใช้อ่ะ มันใช้ดี จนถึงตอนนี้เรากำลังตามหาสินค้าโบราณอ่ะ คือทุกวันนี้เราพยายามตามหาสินค้าโบราณมาใช้นะ อย่างสบู่อ่ะ สบู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สบู่ที่คนโบราณใช้อ่ะ พวกสบู่ขิง สบู่ขิง สบู่ขิง ครีมไข่มุก สบู่ยี่ห้อ ซิงซิง สบู่ซิงซิงในภาษาจีนแปลว่ากระต่ายหรือยังไงไม่แน่ใจนะ มันก็จะมีแบบ ครีมสมุนไพร อะไรนะ ของคนไทยอ่ะ สินค้าโบราณอ่ะ ที่มันเคยจำหน่ายและรุ่งเรืองในสมัยอดีตอ่ะ มันจะมียี่ห้อของคนไทยด้วย แล้วก็ของคนจีนด้วย เป็นยี่ห้อโบราณโบราณแบบครีมสมุนไพรว่านนางสาวครีมอะไรรักษาฝ้ารักษากระอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็น คือมันราคาถูกมากอ่ะ ราคาถูกมากนะเนี่ย คือราคาถูกมาก ไม่มีกระจกให้ ไม่มีฟองน้ำให้ ฟองน้ำนี่ต้องซื้อเอง ไม่ได้มีปัญหา แต่มันแต่งหน้าได้ ใช้แต่งหน้าได้ ปกติ แล้วก็ใช้ดีด้วย อย่างตัวเนี้ย เมื่อก่อนเราใช้ทาก่อนนอนนะ เมื่อก่อนเราใช้ตัวเนี้ยทาก่อนนอน แล้วก็ ไม่มีจุดด่างดำ ไม่มีกระ ไม่มีจุดด่างดำ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกูกลับมาใช้ของย้อนยุคดีไหม คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูกลับมาใช้ของย้อนยุคดีกว่าไหม เหมือนกับว่าแบบ คือ พอมาใช้ของทันสมัยเราไม่แน่ใจว่ะ เฮ้ยบอกตรงๆนะ เราไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ พอเรามาใช้ของทันสมัยอ่ะ เราไม่แน่ใจว่า มันอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือยังไง ก็มีภาพสวยนะ เนี่ยเป็นภาพวาดเจ้าแม่กวนอิม ใครที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมก็ เวลาแกะซองออกมาก็ยกมือไหว้สาธุอะไรนะนะโมไต้ซือไต้ซุย กิ้วโขกิ้งอ่ะกวงไซเหล่งก็กวงซี่อิมผู้สักนะโมไต้ซือไต้ปุ๋ยกิ่วโคกิ่วลังกวงซี่อิมผู้สักนะโมไต้ซือใกล้โคก็คือสวดนะ นมัสการเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นคาถานะโมไต้ซือไต้ปุยกิ่วโคกิ่วลังกวงไซเหล่งก็กวงซี่อิมผู้สักเนี่ยสวดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ คือคนจีนเขาก็จะสวดไปเรื่อยๆเนี่ย108จบเลย <laughs> ก็สวด คือสวด คือเราไม่รู้นะ คือเราบอกตรงๆ เราไม่รู้นะว่า คือเราไม่รู้นะว่าสินค้า แพงอะ เราไม่รู้จริงๆนะว่าทำไมสินค้าแพงมันถึงใช้ไม่ได้เรื่องเลย ทำไมสินค้าแพงมันถึงใช้ได้ห่วยแตกมากเลย บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่า ของเก่าของโบราณใช้ดีกว่า ตัวเนี้ย เราใช้เมื่อก่อนเราใช้ทาก่อนนอนนะ เราไม่มีฝ้าไม่มีกระ ไม่มีฝ้าไม่มีกระเนี่ยมันผสมโสมเนี่ย เมื่อก่อนเราไม่มีฝ้าไม่มีกระเลยนะเราใช้ตัวเนี้ยเราซื้อโพมีน่าเนี่ยทาก่อนนอนทุกคืนเลยแล้วเราใช้โพมีน่าเนี่ยมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า30-40ตลับอะเราคิดว่าเราใช้มาประมาณไม่ต่ำกว่า40ตลับหรอกเพราะเราใช้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นน่ะแล้วใช้เยอะแล้วล่ะ น่าจะประมาณเนี่ย ใช้มานานมากตัวเนี้ยเราใช้เมื่อก่อนเราใช้ตัวเนี้ยทาหน้าก่อนนอนแล้วก็สิวฝ้ากระไม่มีเลยจุดด่างดำสิวฝ้ากระไม่มีอ่ะเราก็เลยกะว่าจะกลับมาใช้ตัวนี้อีกเพราะว่าเราก็ใช้ตัวเนี้ยร่วมกับ night cream ธรรมดาสมัยก่อนอ่ะพวก night cream อ่ะมันก็เป็นแค่ครีมมอยเจอไรเซอร์ผสมวิตามินอีอ่ะแต่ตัวเนี้ยเราใช้ตัวเนี้ยทาก่อนนอนไงมันทำให้หน้าเราไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระเลยอ่ะเฮ้ยของเขาดีมากแล้วราคาก็ไม่แพงอ่ะราคามันอยู่69บาทอ่ะไอ้ตัวเนี้ยราคามันน่าจะอยู่ประมาณ13บาท12บาทอ่ะตอนเนี้ยมันขายอยู่12 13อ่ะแต่เมื่อก่อนมันขายอยู่ตลับละ10นะตามร้านโชห่วยอ่ะขายทุกที่เลย ส่วนตัวเนี้ยมันก็เป็นMade in China หรือเป็นบริษัทข้ามชาติจีนอ่ะตัวเนี้ยเป็นบริษัทไทยผลิตนะ มันเป็น ของคาเวียก็คือเป็นบริษัทคนไทยผลิตอะแต่มันก็เป็นของที่ว่าเราใช้มาตั้งแต่สมัยม.ต้นไงมันก็น่าจะอายุประมาณ30ได้เกือบเกือบ30ปีหรือยังไงมันเป็นของโบราณอะคือมันอันเนี้ยของโบราณอะมันน่าจะมีมาประมาณ30ปีอะตัวเนี้ยก็พอกันอะคือของโบราณ ของโบราณ คือความรู้สึกของเราตอนนี้เราคิดว่า เราว่าเราใช้ของโบราณก็ดีนะ เพราะว่า เราคิดว่าเรากลับมาใช้ของโบราณก็ดีเพราะว่าตอนนี้คือเศรษฐกิจของประเทศมันก็เหมือนมันถอยหลังเข้าคลองอ่ะ เศรษฐกิจของประเทศอ่ะถอยหลังเข้าคลองอ่ะใช้ครีมกระปุกละ1,700 1,500 1,200อ่ะมันก็ไม่เห็นว่า เราไม่เห็นว่าเราจะสวยเลยอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะไม่มีตังอ่ะเมื่อก่อนไม่มีตังอ่ะ ใช้ครีมเฮลินสโนกระปุกละ20ใช้ครีมโอเลกระปุกละเท่าไหร่อ่ะ150แล้วก็ซื้อพวกครีมไข่มุกอย่างเงี้ยมาทาหน้า มันถูกอ่ะ หน้าหนาวเงี้ยโอ้โหอากาศหนาวมากอ่ะซื้อเอาตัวเนี้ยมาทาหน้า10 บาทซื้อมา10 บาทเอามาทาหน้าก่อนนอนอ่ะหน้าขาวจั๊วะเลย แล้วก็ตอนหลังมาใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมีโสมอ่ะพอมาใช้ตัวเนี้ยจุดด่างดำก็ไม่มีกระก็ไม่มีฝ้าก็ไม่เคยมี คือใช้ครีมแพงแล้วหน้าเหี้ยใช้ครีมถูกดีกว่า เราตอนนี้เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเราคงไม่เหมาะกับของแพงอะเราคิดว่าเราก็คง ไม่เหมาะจะเราคงไม่เหมาะที่จะใช้พวกสินค้าราคาแพงอะเราน่าจะเหมาะใช้สินค้าแบบ บ้านๆใช้สินค้าถูกๆมากกว่าเพราะว่าเราไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาผิวพรรณสักเท่าไหร่อะเราไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาผิวพรรณทั้งๆที่เราใช้ครีมแพงนะ แล้วก็เราไปเลเซอร์รักษาหน้ามาเราไปเลเซอร์ทั้งหน้าเลยเพื่อรักษา กระจุดด่างดำอะแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่อะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรากลับมาใช้ของโบราณดีกว่า เรากำลังจะหาซื้อสบู่ขิงยี่ห้อซิงซิงครีมไข่มุกยี่ห้อซิงซิง ครีมยี่ห้อซิงซิงอ่ะมันเป็นครีมไข่มุกอ่ะ มันผสม allantoin อ่ะมันไอครีมไข่มุกยี่ห้อซิงซิงเนี่ยมันเป็นครีมรักษาสิวนะแล้วก็ไอตัวสบู่ของมันเนี่ยมันเป็นสบู่ขิงสูตรมันเป็นสบู่ขิงยี่ห้อซิงซิงแต่สูตรของมันเนี่ยใช้รักษาหน้าได้ดีมากก็คือว่า สิวฝ้าอะไรเงี้ยพวกสิวอะไรไม่มีมันใช้แล้วมันก็แสบนะแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นคือใช้แล้วมันแสบนะมันเหมือนมันจะเป็นด่างอ่ะมันเป็นสบู่ด่างอ่ะพอใช้แล้วมันจะแสบหน้ามากเลยนะแต่ว่าสิวเสวอะไรมันไม่ขึ้นเลยอะ คือเราไม่ประสบความสำเร็จกับการใช้ครีมราคาแพงอ่ะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรากลับไปใช้ของถูกเนี่ยแหละเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มกลับมาใช้ของ โบราณตอนนี้เราเริ่มกลับมาใช้ของโบราณเราใช้ แป้งทาคนาเราใช้ครีมพม่า เราใช้ครีมทาคนาผสมนมสด ใช้ครีมทาคนาผสมนมสด ใช้ของย้อนยุคอ่ะใช้ของโบราณอ่ะ คนพม่าเนี่ยเขาสวยนะ ผู้หญิงพม่าจะมีสองกลุ่มไงคือพม่าขาวกับพม่าดำ พม่าขาวเนี่ยพวกนี้จะมีเชื้อจีนพม่าดำเนี่ยจะมีเชื้อทางด้านบังคลาเทศแต่พวกนี้ผิวเขาสวยเพราะว่าเขา ใช้สมุนไพรพื้นบ้าน ของเขาอ่ะในการบำรุงผิวเขาก็จะใช้ครีมพม่าครีมพม่าของเขาเนี่ยมันก็จะมีทาคนามีสมุนไพรตัวอื่นอ่ะเหมือนกับว่าสินค้าพื้นเมืองของพม่าเนี่ยคนพม่าเขาใช้กันมาเป็นพันปีก็เห็นเขาหน้าไม่พังอ่ะไม่เป็นสิวหน้าไม่พังหน้าเขาสวยอะหาผัวได้อ่ะของคนไทยอ่ะสินค้าดีๆมีตั้งเยอะแยะไปจริงๆสมุนไพรของไทยแป้งน้ำหรืออะไรก็คือจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมีอะไรดีๆตั้งเยอะตั้งแยะนะแต่ว่าเราเนี่ยเหมือนโง่ไงไปเชื่อพวกเมืองนอกแล้วก็ทำให้แบบ ขาดดุลทางการค้าจริงๆในประเทศไทยนะ สินค้าในประเทศไทยอ่ะ Made in Thailand สินค้าดีๆเยอะแยะไป ครีมบำรุงผิว เครื่องสำอาง แป้งสมุนไพร แป้งสมุนไพร Made in Thailand เครื่องสำอางไทยอ่ะ ดีๆเยอะแยะ อาหารเสริม เครื่องสำอางเยอะแยะไป Made in Thailand นะสินค้าดีๆเยอะแยะ แต่ว่าคือเราขาดดุลทางการค้าไปใช้ของเมืองนอกแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีและใช้ก็ ไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาเท่าที่ควร มันอาจจะดีขึ้นแต่มันก็ไม่หายขาด มันดีขึ้นแต่มันไม่หายขาดนะ ดีขึ้นแต่ไม่หายขาด เราว่าเรามาใช้ของถูกๆอย่างเงี้ยแหละเหมาะสมแล้วล่ะ เพราะว่าคือตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมา เล่าสู่กันฟังแค่นี้แหละค่ะ